แอมโมเนียระเบิด
เออโรงน้ำแข็งมีแอมโมเนียระเบิดเนี่ย
โอ้ยอันตราย แอมโมเนียระเบิดแอมโมเนียระเบิด หนองปือ
หลังกลับอ่ะ พี่หันหลังกลับไม่ดีเหรอ
มองอะไรไม่เห็น
พี่มันอันตรายนะ
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องลงหรอก โอ้โหโอ้โหกลิ่นอะไรอ่ะโอ้โหแสบตา โอ้ย กลิ่นอะไรอ่ะ โอ้ยแสบตา มันคือกลิ่นอะไรอ่ะ
ล้างหน้ามีน้ำเปล่าวะ
แล้วนะครับ
เพราะว่ามันมีบ้านเอื้ออาทรอยู่ใกล้เคียงครับที่ได้รับผลกระทบครับ
โอ้โห โอ้โห หมู่บ้านใหญ่เนาะชุมชนหนาแน่น
เป็นชุมชนหนาแน่นครับ
ในขณะนี้ก็รับรายงานว่า
อยู่ตรงข้ามโรงน้ำแข็งเลย
ควบคุมได้แล้วควบคุมจุดรั่วไหลได้แล้วนะครับ
แต่เบื้องต้นไม่ใช่การระเบิดเป็นแก๊สเป็นเหมือนทำนองเหมือนสารแอมโมเนียมันรั่วออกมา
แอมโมเนียรั่วแอมโมเนียรั่วนะครับแก้ไขนะไม่ได้ระเบิดแต่รั่ว
แต่ไม่ใช่ระเบิด เป็นรั่วออกมาแต่ยังหาพิกัดรั่วไม่ได้แต่ปิดวาล์วไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ปิดวาล์วแล้วนะครับปิดวาล์วแล้วนะครับเป็นทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ การหนัก เป็นไงฮะคนนี้น็อกหรือเปล่า น็อกเลยครับ น็อกเลยครับอุ้ย น็อกเลยครับคนนี้น็อกเลย มี น้ำลายฟูมนะ อันนี้หนักนะครับน่าจะโดนแอมโมเนียอันนี้น่าจะเป็นพนักงานไหม น่าจะเป็นพนักงานภายในนะครับ น่าจะเป็นพนักงานนะครับ นี่ไมค์คัน เริ่มออกอาการนะฮะตอนนี้ผู้ป่วยน่าจะเกิน50รายแล้วนะครับ หายใจไม่ออกครับอาการจะแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะครับ วาง บริบูรณ์เมืองพัทยา ทีมข่าวนี้เกาะติดกันทุกสำนักเลยนะครับในขณะนี้นะครับ แอดวานมารับนะครับมารับผู้รับบาดเจ็บนะครับ น่าจะเจ็บเยอะนี่เด็กเล็กเลยด้วยฮะ เนี่ยออกอาการนั้นอาเจียน อันนี้วะเนี่ย แอดวานนี่เป็นเยอะนะครับเป็นหนักนะครับน่าจะหายใจไม่ออกเลยนะครับ
นะคะ รับคนไข้ทั้งหมด 16 รายค่ะแบ่งเป็นสีเหลือง 2 รายสี แดงขอโทษค่ะสีแดง 2 รายนะคะสีเหลือง2 4 รายแล้วก็สีเขียว 10 รายค่ะโรงพยาบาลจอมเทียนนะคะรับทั้งหมด 6 รายค่ะแบ่งเป็นสีแดง 1 รายนะคะแล้วก็สีเขียว 5 รายค่ะโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชารับเฉพาะคนไข้สีเขียวนะคะทั้งหมด 23 รายค่ะโรงพยาบาลแหลมฉบังรับคนไข้สีเหลือง 2 รายนะคะสีเขียว 10 รายรวมเป็น 12 รายค่ะและสุดท้ายโรงพยาบาลวิภารามแหลมฉบังนะคะรับคนไข้ทั้งหมด 6 รายนะคะแบ่งเป็นสีเหลือง 1 รายและสีเขียว 5 รายค่ะ รวมทั้งหมด 6 รายนะคะ
เพิ่มเติมนะครับทีมสนับสนุนนะครับที่มาช่วยมีเจ้าหน้าที่ปกครองนะครับอปพลเมืองพัทยาอปพลเมืองอปพลบางละมุงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะครับแล้วก็เทศบาลตะเคียนเตี้ยเราแจ้งยกเลิกนะครับทีมฮัทแมทที่ไปตอบโต้สารเคมีนะครับเวลา 02:55 ครับแล้วก็แจ้งสถานการณ์เวลา 03:00 ครับ ก็ทีมปลอดภัยครับ
เป็นเหตุ โรงน้ำแข็งนะครับ มีสาร แอมโมเนีย รั่วไหลนะครับ โรงน้ำแข็งนี่อยู่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับอยู่ตรงข้ามกับบ้านเอื้ออาทรนาเกลือนะครับ สารก็จะมีเหลือหลงอาจจะหลงเหลืออยู่บ้างนะครับเจือจางแล้วนะครับจะเจือจางแล้วสามารถเข้าได้แล้วปกตินะครับ ในพื้นที่บ้านเอื้ออาทรหรือละแวกใกล้เคียงนะครับโรงน้ำแข็งก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เพราะว่า